องผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดการประชุมใหญ่สามัญสหกรณ์อิสลามอัศศิดดีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยผลการประกอบความมั่นคงกำไรสุทธิกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาท พร้อมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พัฒนาองค์กรสู่สถาบันการเงินแห่งคุณค่าครับ ที่โรงแรม เดอะซิกเนเจอร์โฮเทลแอร์พอร์ต อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายรอมฎอนฮายีอาแว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสหกรณ์อิสลามอัศศิดดีกจำกัด โดยมีนายคอเบตเหลมหนู ประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการคณะที่ปรึกษา ผู้ตรวจสอบกิจการ ผู้แทนสมาชิก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน รองรองรับรองงบประมาณการเงิน และการกำหนดทิศทางการพัฒนากิจการในระยะต่อไป
ประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์กล่าวว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึง เอ ไอ และพฤติกรรมของผู้บริโภค อย่างไรก็ตามสหกรณ์ยังคงมุ่งมั่นเสริมสร้างความมั่นคงและคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชนผ่านโครงการสำคัญ อาทิโครงการสกาดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและกองทุนสาธารณประโยชน์ พร้อมเดินหน้าสู่ทศวรรษที่ สี่ ตามแผนยุทธศาสตร์ระยะปีระยะที่สองนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้วิสัยทัศน์ สถาบันการเงินแห่งคุณค่าที่ทุกคนวางใจค่ะ
สำหรับผลการดำเนินงานในรอบปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหกรณ์มีผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจ มีสมาชิกคงเหลือ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน เพิ่มจากปีก่อนร้อยละ สิบสองจุดสองสี่ มีสินทรัพย์รวมกว่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ มีกำไรสุทธิประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด โดยคณะกรรมการดำเนินการมีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินปันผลแก่สมาชิกในอัตราร้อยละสี่ของหุ้นที่ชำระแล้ว อยู่ระหว่างการเสนอให้ที่ประชุมใหญ่อนุมัติครับ